ครับ สวัสดีครับ ผมช่างหนูนะครับ จากร้านดีไซน์บายหนู บ่อวินชลบุรีนะครับ วันนี้ก็อากาศดีฮะ มาทำหลังคาหน้าร้านเลยนะครับ บรรยากาศหน้าร้าน ชิลๆครับ เราเดี๋ยวไปดูหลังคาของเรากันนะครับ ครับ หลังคามิตซูบิชิอีคานะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนการหุ้มนะครับ เหลือเก็บงานตรงขอบนิดหน่อยนะฮะ งานเนียนๆนะครับ รายละเอียดทุกจุดนะฮะ เก็บหมดนะครับ จากร้านดีไซน์บายหนูนะครับบ่อวินชลบุรีนะฮะ งานหุ้มเบาะหนังราคาแบบหน้าครบนะฮะ ราคาแบบประหยัดประหยัด คุยกันได้ครับ